สวัสดีครับรับชมทันข่าวกันสักครู่ครับประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจสั่งเลื่อนพิจารณาวาระแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการตำรวจเหตุเพราะมีหนังสือร้องเรียนเข้ามาหลายเรื่อง นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตล.เปิดเผยว่าได้มีการเลื่อนวาระการแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการตำรวจออกไปพิจารณาอีกครั้งในวันที่ 31 สิงหาคม 2568 ในเวลา 15 นาฬิกา โดยให้เหตุผลว่ามีการยื่นหนังสือร้องเรียนเข้ามาหลายเรื่องซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะกรณีของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเท่านั้นทำให้ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดก่อนการพิจารณาตัดสินใจ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รักษาราชการแทน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีปัญหาชายแดนกับกัมพูชาว่าได้มีการหารือกับแม่ทัพภาคที่ 1 และรองนายกรัฐมนตรีเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาโดยย้ำว่าการเจรจากับกัมพูชาไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ได้มอบหมายให้ใช้กลไก GBC เข้าไปหารือกับฝ่ายกัมพูชาในวันที่ 10 กันยายนนี้เพื่อหาแผนงานที่ชัดเจนในการดูแลประชาชนกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่พิพาทพร้อมขอให้ประชาชนในพื้นที่เคลื่อนไหวกลับออกจากพื้นที่ก่อนเพื่อลดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยจากการกระทบกระทั่งกันโดยยืนยันว่า GBC จะพยายามทำงานอย่างเต็มที่ตามรถแมพที่วางไว้เพื่อให้เกิดการหยุดยิงที่สมบูรณ์และหาทางออกร่วมกันในอนาคต พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์โดยยืนยันว่าระเบิดดังกล่าวเป็นระเบิดใหม่ที่ทหารกัมพูชาลักลอบเข้ามาวางในพื้นที่ของไทยโดยเฉพาะเส้นทางที่ทหารไทยใช้ลาดตระเวนเป็นประจำซึ่งแสดงให้เห็นถึงเจตนาที่ตั้งใจละเมิดอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจน แม่ทัพภาคที่ 2 ยังระบุอีกว่าการตรวจพบระเบิดเพิ่มเติมอีก 3 ลูกในบริเวณใกล้เคียงซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่ากังวล โดยขณะนี้ได้มีการแจ้งเตือนกำลังพลให้เพิ่มความระมัดระวังและวางแผนนำเทคโนโลยีอย่างโดรนและกล้องวงจรปิดเข้ามาช่วยในการลาดตระเวนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังได้มีการทำหนังสือประท้วงการละเมิดสนธิสัญญาออตตาวาของกัมพูชาพร้อมทั้งมีคำสั่งให้ทหารในพื้นที่สามารถใช้กำลังได้ทันทีหากพบเห็นการลุกล้ำอธิปไตยเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเด็ดขาด ศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาเปิดเผยว่าเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กได้ส่งหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติเพื่อแสดงความห่วงกังวลอย่างสูงต่อการใช้ทุ่นระเบิดของกัมพูชาในอาณาเขตของไทยซึ่งเป็นภัยคุกคามและสร้างความเสียหายต่อชีวิต โดยมีรายงานการเหยียบทุ่นระเบิดของทหารไทยถึง 6 ครั้งระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 27 สิงหาคม 2568 ทำให้มีทหารพิการขาขาดหลายนายทั้งที่เนิน 481 ช่องบกและช่องอันม้าจังหวัดอุบลราชธานีปราสาทตาควายและตาเมืองทมจังหวัดสุรินทร์และรอยต่อโดนเอากฤษณาจังหวัดศรีสะเกษ ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ได้แถลงถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2568 เวลา 15:45 น.ขณะที่กำลังพลออกลาดตระเวนเพื่อรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ปฏิบัติการของฝ่ายไทยบริเวณด้านขวาของปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นโดยกำลังพล4 นายได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดชนิด PMN2 ซึ่งเป็นกับระเบิดสังหารบุคคลโดยเฉพาะพลทหารอดิศรป้อมกลางที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณขาขวาท่อนล่างขาดทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสุรินทร์และมีอาการคงที่อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด กองทัพภาคที่ 2 ขอประณามการกระทำของกองทัพกัมพูชาที่ลอบวางกับระเบิดในพื้นที่ของไทยอย่างรุนแรงที่สุดโดยระบุว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและบั่นทอนความพยายามในการสร้างสันติภาพตามแนวชายแดน อีกทั้งยังเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งแสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจของฝ่ายกัมพูชานอกจากนี้กองทัพภาคที่ 2 ยังเดินหน้าภารกิจด้านอื่นๆเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องทั้งการอพยพผู้ลี้ภัยการดูแลความปลอดภัยการบูรณะซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับความเสียหาย พันเอกศิวะวางอากาศโฆษกศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2568 ได้เกิดเหตุทหารไทยลาดตระเวนเหยียบทุ่นระเบิดของกัมพูชาบริเวณปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ทำให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บโดยเหตุการณ์นี้ถือเป็นครั้งที่ 6 และเป็นครั้งที่ 3 หลังจากที่ทั้งสองประเทศได้มีข้อตกลงหยุดยิงร่วมกัน ซึ่งทางสทช.ได้ออกแถลงการประณามการกระทำของฝ่ายกัมพูชาว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างต่อเนื่องพร้อมเรียกร้องให้กัมพูชาแสดงความจริงใจในการแก้ไขปัญหาและเคารพต่อพันธกรณีระหว่างประเทศเพื่อป้องกันความขัดแย้งในอนาคต ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาค 3 โดยบัญชาการทหารพัฒนาได้ส่งกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วเข้าพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยจากพายุคาจิกิ ซึ่งส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมชุมชนบ้านปางอุ๋งหมู่ 1อย่างรุนแรง บ้านเรือนของประชาชนหลายหลังได้รับความเสียหายและถนนหลายสายถูกดินโคลนถล่มจนไม่สามารถสัญจรได้โดยหน่วยได้เข้าประเมินสถานการณ์ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่อย่างเร่งด่วนพร้อมทั้งนำน้ำดื่มจำนวน 2,000 ขวดและถุงยังชีพอีกจำนวน 150 ชุดที่ได้รับการสนับสนุนจากธนาคารไทยพาณิชย์และกองบัญชาการกองทัพไทยมอบให้แก่ประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น นอกจากนี้ยังได้จัดเตรียมกำลังและเครื่องมือช่างเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูพื้นที่ให้กลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็วที่สุด หมดเวลาสำหรับทันข่าวขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ